กฎหมายพาณิชย์ หน่วยที่ 1 เรื่อง กฎหมายบุคคล ทุกคนรู้ความหมายของบุคคลไหมคะ ค่ะ และในหน่วยนี้เราจะพาทุกคนมาเรียนรู้กฎหมายว่าด้วยเรื่องของบุคคลกันนะคะ บุคคลก็คือสิ่งที่สามารถมีสิทธิและหน้าที่ได้ตามกฎหมายก็คือมนุษย์ ซึ่งเรียกว่าบุคคลธรรมดา แล้วบุคคลธรรมดาคืออะไร บุคคลธรรมดาก็คือ มนุษย์ทุกคนที่เกิดมาโดยไม่จำกัดเพศ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เด็กหรือผู้ใหญ่ คนจนหรือคนรวย คนพิการหรือไม่พิการ ต่างก็เป็นบุคคลธรรมดา ซึ่งสามารถมีสิทธิและหน้าที่ได้ตามกฎหมายทั้งสิ้น ในส่วนประกอบของสภาพบุคคล กฎหมายนั้นได้กำหนดรายละเอียดเกี่ยวกับบุคคลธรรมดา ก็คือการมีสภาพบุคคลตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราที่ 15 บัญญัติไว้ว่า กฎหมายได้กำหนดให้สภาพบุคคลย่อมเริ่มต้นเมื่อคลอดแล้วอยู่รอดเป็นทารก ดังนั้นสิ่งที่อยู่ในครรภ์มารดาที่ยังไม่คลอดออกมาจากครรภ์มารดา ไม่ถือว่าเป็นสภาพบุคคลตามกฎหมาย ในการนับอายุให้เริ่มนับตั้งแต่วันที่เกิด ในกรณีที่รู้แต่เดือนเกิด ไม่รู้วันที่เกิด ให้นับวันที่ 1 ของเดือนเกิดเป็นวันเกิด ตัวอย่างเช่น นายกรู้ว่าตัวเองเกิดเดือนธันวาคม แต่ไม่รู้วันที่เกิด กฎหมายให้นับวันที่ 1 ของเดือนเกิดเป็นวันเกิด หรืออีกหนึ่งกรณีที่ไม่รู้ทั้งเดือนเกิดและวันที่เกิด ก็อย่างเช่นว่า นายกเกิดปีค.ศ. 2023 กฎหมายให้นับวันที่ 1 ของเดือนแรกเป็นปีที่บุคคลนั้นเกิด มาดูในส่วนของความสามารถในการใช้สิทธิของบุคคลธรรมดากันนะคะ ความสามารถในการใช้สิทธิหมายถึงอะไร ความสามารถในการใช้สิทธิหมายถึงการมีอำนาจใช้สิทธิของบุคคลธรรมดา บุคคลธรรมดาจะมีอำนาจใช้สิทธิอย่างไรนั้น ขึ้นอยู่กับสถานะของบุคคล ซึ่งสถานะของบุคคลจะเป็นข้อบ่งบอกความสามารถในการใช้สิทธิบุคคล ที่กฎหมายจำกัดความสามารถในการใช้ชีวิตมีอยู่ 3 ข้อคือ 1. ผู้เยาว์ 2. คนไร้ความสามารถ และ 3. คนเสมือนไร้ความสามารถ ผู้เยาว์คืออะไร ผู้เยาว์ก็คือบุคคลที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์ ยกเว้นผู้เยาว์ที่มีอายุมากกว่า 17 ปี แต่ไม่เกิน 20 ปี ทำการสมรส คนไร้ความสามารถก็คือ บุคคลวิกลจริต ซึ่งเป็นผู้ที่ไม่มีความสามารถรับรู้ผิดชอบได้เลย คนเสมือนไร้ความสามารถ ก็คือบุคคลที่ไม่สามารถจะจัดทำการงานได้โดยตัวเอง เพราะมีกายพิการ หรือมีจิตฟั่นเฟือง ไม่สมประกอบ หรือประพฤติสุรุ่ยสุร่ายเสเพล หรือติดสุรายา